สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่กำลังเป็นประเด็นและก็น่าสนใจเราจะหยิบยกเรื่องราวเหล่านั้นมาพูดกันนะครับและในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับสมาชิกนะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับตอนนี้สำหรับวง Billlie ที่เพิ่งจะเดบิวต์ไปได้ไม่นานนี้เองนะครับเป็นวง rookie น้องใหม่เกิร์ลกรุ๊ปวงแรกจากทางค่าย Mystic Entertainment นั่นเองนะครับจะมี member ประกอบกันด้วยทั้งหมดนะครับหกคนนั่นก็คือฮารัม ซึกิ ชียุน ซูยอน มุนซูอา แล้วก็ฮารุนะนะครับโดยจะมีการเพิ่มคิมซูยอนหรือว่าชอนนะครับเข้ามาเป็นอีกหนึ่งสมาชิกในวงนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ทางค่ายนะครับได้มีการประกาศว่าชอนแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยกำลังเตรียมตัวนะครับฝึกซ้อมที่จะทำ stage พิเศษออกมานะครับและวันนี้เนี่ยทางค่ายนะครับแล้วก็วง Billlie เนี่ยก็ได้มีการปล่อย stage พิเศษนี้ออกมาแล้วนะครับนั่นก็คือเป็นเพลงเดบิวต์ของวงนั่นเองนะครับที่มีชอนหรือว่าคิมซูยอนเนี่ยขึ้นไปแสดงเป็นหนึ่งใน member ของวงในครั้งนี้ด้วยนะครับทุกคนหลังจากที่ได้มีข่าวคราวมานะครับเกี่ยวกับการเพิ่มสมาชิกอย่างคิมซูยอนนะครับผู้เข้าแข่งขันจากรายการ Girls Planet เก้าเก้าเก้า นะครับที่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับสำหรับคิมซูยอนตอนนี้นะครับคิมซูยอนได้ถูกเพิ่มเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง Billlie เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ได้มีการ debut stage ไปของสมาชิกวง Billlie นะครับตอนนี้นะครับมี stage พิเศษนะครับนั่นก็คือเป็น stage ที่มีคิมซูยอนหรือว่าชื่อ stage name ของคิมซูยอนในวง Billlie ก็คือชอนนะครับใน stage นี้นะครับชอนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของวงนะครับแล้วก็ได้ขึ้นแสดงร่วมกับเพื่อนๆร่วมวงกันอีกด้วยนะครับในเพลงเดบิวต์ที่มีชื่อว่า RING X RING นะครับหลังจากที่ได้มีการขึ้นแสดงนะครับเหล่าแฟนคลับเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงนะครับการแสดงของคิมซูยอนร่วมกับเพื่อนๆในวงใหม่อย่าง Billlie นะครับแต่หลายคนก็ชื่นชมนะครับความเป็นมืออาชีพของซูยอนบนเวทีนะครับแล้วก็ท่อนที่ซูยอนได้รับเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นท่อนที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับแฟนคลับเนี่ยต่างตื่นเต้นนะครับกับการที่จะได้เริ่มต้นใหม่ของซูยอนนะครับในการเดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวง Billlie นะครับตอนนี้เส้นทางสายไอดอลของซูยอนนะครับก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับทุกคนใครที่เป็นแฟนคลับของซูยอนเนี่ยก็มาให้กำลังใจซูยอนหรือว่าชอนกันนะครับหลังจากนี้นะครับในเพลงต่อไปในการ comeback ของ Billlie เนี่ยก็จะมีชอนนะครับเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกที่จะทำงานร่วมกับเพื่อนๆคนอื่นๆในวงกันต่อไปนะครับเราก็มาคอยดูกันนะครับว่าเพลง comeback เพลงต่อไปจะออกมาเป็นยังไงนะครับแฟนคลับหลายๆคนหรือว่าแฟนเพลงหลายๆคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่ยังติดอยู่กับเพลงนี้นะครับว่าเป็นเพลง title ที่อาจจะไม่ได้ค่อยส่งในการที่จะนำมาเป็นเพลงเดบิวต์สักเท่าไหร่นะครับหลังจากนี้ไปก็หลายๆคนเนี่ยก็รอคอยดูนะครับว่าเพลง comeback เพลงที่สองเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเราเชื่อว่า หากว่าได้เพลงดีๆเพลงปังๆเนี่ยวงจะต้องดังขึ้นมากๆแน่นอนนะครับเพราะว่าความสามารถของสาวๆสมาชิกแต่ละคนเนี่ยถือได้ว่าเด่นแล้วก็มีความสามารถกันมากๆนะครับเก่งกันทุกๆคนเลยตอนนี้นะครับคลิป stage เพลงนี้เนี่ยก็ได้มีการปล่อยออกมาแล้วนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ยังได้เข้าไปดูแต่ว่าใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับว่าชอนหรือว่าคิมซูยอนในเพลงนี้นะครับบน stage เพลง RING X RING ที่ได้มีการปล่อยออกมาล่าสุดนี้นะครับหลังจากที่ได้ดูแล้วนะครับรู้สึกยังไงกันบ้างคิดว่าชอนเนี่ยเหมาะกับเพลงนี้ไหมหรือว่าคิดว่าชอนเนี่ยเหมาะกับสมาชิกในวง Billlie ไหมนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันหรือว่าคิดแตกต่างกันสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแต่ว่าขอแค่คอมเมนต์ด้วยความสุภาพกันนะครับทุกคนหากใครนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับหลังจากนี้นะครับหากว่ามีเรื่องราวอะไรอัปเดตเกี่ยวกับชอนหรือว่าคิมซูยอนรวมไปถึงสมาชิกแล้วก็วง Billlie นะครับเราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ